สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรักระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า เมษายนนะครับ ของชาวราศีมิถุน คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มิถุนายนถึง สิบสาม กรกฎาคม ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีหรือลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขอให้อ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีมิถุนทั้งหมด ก็จะมีบางท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อน หรือในบางท่านบางกรณีเนี่ยดวงคุณกับคนรักจะมีการสลับการกระทำกัน หรือเรียกว่าตรงกันข้ามกันนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวไปดูกันเนาะ ชาวราศีมิถุนในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ชาวราศีมิถุนในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยคุณรู้สึกสลัดสลัดความสัมพันธ์กับใครบางคนทิ้งไป แล้วคุณรู้สึกว่าไม่เอาฉันขอไปเริ่มต้นใหม่ดีกว่า ไปขอเริ่มต้นกับคนใหม่ๆหรือไปโฟกัสเรื่องการงานการเงินดีกว่า ซึ่งคุณการที่สลัดสิ่งเก่าๆทิ้งไปแล้วเริ่มต้นใหม่ๆเนี่ยค่อนข้าง happy ไหมค่อนข้าง happy และมีความสุขดี แต่เพียงแต่ว่าเขาคนนั้นก็เสียดายคุณไปอย่างนั้นที่คุณสลัดทิ้งไป แล้วก็พยายามพยายามเรียกร้องความสนใจพยายามทำนู่นนี่เพื่อคุณให้คุณหันกลับไปมองเขา และช่วงปัจจุบันแล้วเนาะ สามสิบสามสิบเอ็ดมีนาคมช่วงปัจจุบันเป็นยังไงบ้าง ช่วงปัจจุบันคุณเองก็รู้สึกมีเรื่องเครียดๆเรื่องเหนื่อยๆเข้ามานะครับนะช่วงนี้คุณไม่ค่อยอยากไปสนใจเขาเท่าไหร่นะช่วงนี้เขาเองอ่ะก็รู้สึก มีความโมโหความมีความโกรธคุณด้วยนะช่วงนี้เขารู้สึก อะไรเขาเรียกอะไรแหละคุณทำอะไรก็ขัดหูขัดตาเขาไปหมดมันเป็นลักษณะนั้นนะแต่จริงๆช่วงนี้คุณเรามองว่าคุณค่อนข้างมีความเหนื่อยและอะไรหลายๆอย่างแต่เพียงแต่ว่าความเหนื่อยความเครียดของคุณเนี่ยมันก็มีทิศทางที่ดีขึ้นแต่มันก็ยังไม่ค่อยเต็มร้อยเท่าไหร่นักนะครับนะมันทำให้แล้วก็ช่วงนี้เองเนี่ยเขาอะจะพยายามเอ่อทำอะไรบางอย่าง เพื่อเป็นการเรียกร้องความสนใจหรือหยอดหยอดโพสต์ลงสู่โซเชียลหรือมากดไลค์กดแชร์โพสต์เพียงถึงส่งสติ๊กเกอร์ถึงคุณอะไรบางอย่างเนี่ยเพื่อเป็นการกระตุ้นคุณอะไรบางอย่างให้คุณหันกลับไปสนใจเขาซึ่งคุณก็รู้สึกว่าเขาจะมาไม้ไหนคุณเขาจะทำอะไรอีกนะครับนะ เอาล่ะเดี๋ยวไปดูกันเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะครับ คือคุณเองก็ไม่อยากไปมีปัญหาเรื่องความรักกับเขาคนนี้อีกแล้วเพราะคุณรู้สึกเหนื่อยอะเพราะคุณรู้สึกว่าที่ผ่านมาก็โคตรเหนื่อยเหนื่อยในนิสัยเขาเหนื่อยในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเขาเนี่ยมากๆแล้วตอนนี้พอฉันไม่มีความสุขแล้วเธอไม่ต้องกลับมาก็ได้นะฉันไม่ค่อยอยากยุ่งนะครับนะเพราะที่ผ่านมาเนี่ยโคตรที่โคตรที่จะทุ่มเทให้คนคนนี้จริงๆนะตอนนี้คุณก็เลยรู้สึกว่าอยาก โฟกัสไปที่ข้างหน้ามากกว่าเขาจะทำอะไรก็เรื่องของเขาจะทำจะมาแฉอะไรจะมาพูดอะไรจะมาทำอะไรฉันก็เรื่องของเขาแล้วกันฉันไม่อยากสนใจแล้วแม่งอะไรอย่างเงี้ยเป็นลักษณะนี้เกิดขึ้นเนาะ และเขาล่ะเขาคิดเออคิดยังไงตัวตัวคุณเนาะ เขาเองก็มีความโกรธคุณเขารู้สึกเหมือนว่าอยากจะงัดไม้สุดท้ายอะไรมาเพื่อให้ให้คุณหันกลับมาพูดคุยกับเขาเกิดขึ้นนะบางบางท่านคือเขาต้องการให้คุณอะมาคุยมาเคลียร์แล้วก็จริงเอออยากให้อยู่เขาคุณอะอยู่ในความสัมพันธ์กับเขาอยู่นะครับนะเพราะเขาเพราะตอนนี้เขารู้สึกว่ามันไม่เหลืออะไรแล้วอะระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาฉะนั้นตอนนี้เขาพยายามเฮือกสุดท้ายแล้วกันพยายามเฮือกอีกครั้งหนึ่งว่า ให้ความสัมพันธ์นี้กลับมาดีขึ้นนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าในอนาคตจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ มาดูกันเนาะไพ่แบ่งเป็นสองชุดนะครับชุดด้านบนในคำทำนายระหว่างวันที่หนึ่งถึงเจ็ดเมษายนส่วนไพ่ชุดด้านล่างในคำทำนายระหว่างวันที่แปดถึงสิบห้าเมษายนนะครับ โดยปกติเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้เนาะแต่จะมีชาวราศีเอ่อมิถุนบางท่านส่วนน้อยเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะจ๊ะมาดูหนึ่งถึงเจ็ดเมษายนกันเนาะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างหนึ่งถึงเจ็ดเมษายนช่วงนี้ชาวมิถุนก็รู้สึกว่าไม่ค่อยไปอยากยุ่งอะไรกับเขาอีกรู้สึกว่าเฮ้ยไปพ้นๆไปไม่ต้องมาวุ่นวายไม่ต้องมาอะไรเลยไม่ต้องมาทำนู่นทำนี่ไม่ต้องมาข่มขู่ไม่ต้องมาแฉไม่ต้องไม่ต้องมาทำอะไรออนบอลไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นเลยอะนะไม่อยากยุ่งอะไรไม่อยากยุ่งอะไรกับเขาแล้วคุณรู้สึกเบื่อแล้วอะคุณรู้สึกว่าเออฉันก็ทำดีใจดีคนนี้ต้องเยอะแล้วทำไมเขาไม่เคยคิดสำนึกผิดในส่วนที่เขาทำผิดเลยทำไมเขามองแต่ด้านนี้นะคุณค่อนข้างมีความโกรธไม่พึงพอใจเกิดขึ้นแต่จริงๆช่วงนี้เขาพยายามดิ้นรนเพื่อจะดึงรั้งความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาไว้อยู่เพราะเขารู้สึกว่าถ้าเกิดผ่านตรงนี้ไปแล้วอะและไม่สามารถดึงรั้งคุณเอาไว้ได้ความสัมพันธ์มันก็ต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเขาเออแล้วก็ช่วงระหว่างวันที่แปดถึงสิบห้าเมษายนล่ะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเนาะ แปดถึงสิบห้าเมษายนนะครับช่วงนี้เขาเองก็จะตามติดคุณเพื่อรอคำตอบเพื่อรอคอยอะไรบางอย่างจากคุณซึ่งคุณเองก็รู้สึกว่าไม่ค่อยอยากยุ่งอ่ะนะ ที่เคยมาคุยมาพูดหรือรอคำตอบอะไรหรือพยายามทำอะไรกับ ที่ผ่านมาเนี่ยฉันไม่ไม่ต้องการไปยุ่งกับเธอนะเพราะคุณแสดงออกค่อนข้างชัดเจนมากๆเลยนะเพราะคุณรู้สึกค่อนข้างเหนื่อยเบื่อแล้วก็มองว่าพอคนนี้เข้ามายุ่งวุ่นวายกับคุณทีไรมาข้องเกี่ยวคุณทีไรนำปัญหามาให้ทุกครั้งเลยมันทำให้คุณรู้สึก ไม่ปลื้มไม่ปลื้มมากๆนะแล้วก็รู้สึกว่าเออ ไม่เอาแล้วเขาจะเป็นไงก็เรื่องของเขาจะไม่สนใจเรื่องความสุขดีกว่าเรื่องของการงานการเงินเรื่องคนรักคนใหม่ๆเรื่องนู้นเรื่องนี้ไปเที่ยวให้มีความสบายใจกับคนนี้ฉันไม่อยากไปสนใจแล้วเป็นลักษณะนั้นเกิดขึ้นแต่เขาเองก็ยังไม่หยุดนะเขาก็มีความขุ่นขุ่นเคืองโกรธอยู่ในช่วงนี้เหมือนกันและในอนาคตนี้เขาอาจจะทำอะไรบางอย่างเกิดขึ้นด้วย ก็จบการดูดวงความรักของชาวราศีมิถุนไว้แค่นี้นะครับชาวราศีมิถุนท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้เนาะคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีจ้า